ซึ่งทางด้านของนายรังสิมันต์โรม สส.บัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะของกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ซึ่งได้ออกมากล่าวถึงกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้มีการมายื่นหนังสือสำหรับการประชุม2วาระ วาระช่วงเช้าจากกรณีของการถูกกลั่นแกล้งโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งในองค์กรของตำรวจและยังถูกข้อกล่าวหา จึงต้องมีการสอบข้อเท็จจริง ส่วนวาระที่2คือเรื่องของการแต่งตั้งตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริต ซึ่งได้มีคดีอยู่ในชั้นของปปช.มีคดีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มของทุนสีเทา และอาจจะมีการโยงไปถึงนายกรัฐมนตรี ซึ่งการประชุมนั้นก็เป็นเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ และจะเห็นถึงข้อเท็จจริงในหลายมิติ ทั้งในเรื่องของทุนสีเทา เรื่องความไม่เป็นธรรมในระบบขององค์กรตำรวจ ซึ่งทางด้านของนายรังสิมันต์ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่ได้มีการตั้งข้อสังเกต บอกว่าองค์กรของตำรวจนั้นเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งได้เป็นความเห็นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ว่าบิ๊กโจ๊กนั้นเป็นตำรวจที่เก่า และยังรู้ว่าตำรวจนั้นเป็นอย่างไรมากกว่าตนเอง แต่ก็ไม่ได้เชื่อใจได้ 100% ตนนั้นต้องฟังทุกฝ่ายและนำเอาข้อมูลมาตรวจสอบ แต่อีกด้านหนึ่งนั้นก็ได้เชื่อว่ามีตำรวจระดับของผู้บังคับบัญชาหลายคน ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องใหญ่และไม่ถูกต้อง เรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่ก็เชื่อว่าตำรวจดีๆนั้นก็ยังคงมีอยู่